สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว มันคือหม่าล่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นหม่าล่าที่ผมว่ารสชาติมันดีนะครับ แต่ว่าถึงมันจะลิ้นชานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันอร่อยสำหรับผมนะ ต้มใส่น้ำเปล่านะครับ ต้มน้ำร้อนๆก่อน แล้วก็เทใส่อันเนี้ยนะ ข้างในก็จะมีนี่แหละนะครับ เมื่อเช้าผมใส่เครื่องของโอเด้งเข้าไป แล้วก็น้ำของโอเด้งนะครับ แต่ส่วนวันนี้นี่เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกว่าเท่าที่ผมกินมานะครับ อันนี้ลดราคานะ ป้ายเหลือง น้ำโอเด้งอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีรสชาติสักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เรามาลอง เรามากินอันนี้กันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องใหม่นะครับ ผมย้ายมาห้องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันนะครับ มันจะมีซองบอกด้วยนะครับว่าควรจะใส่อะไรลงไปก่อนนะครับ อันจริงๆก็อันหนึ่งกับอันสองนี่คือใส่พร้อมกันได้นะครับ ส่วนอันที่สามนี่คือใส่หลังจากเติมน้ำนี่เองนะครับ เส้นเขาห่อมาค่อนข้างดีเลยนะ แต่ผมจะเอาเส้นลงก่อนครับ แล้วก็ค่อยเติมเครื่องปรุงลงไปทีหลังนั่นเองครับ มันยัดลงไปไม่ค่อยได้ ได้แค่เนี้ย อันนี้คือใส่ก่อนเติมน้ำได้นะครับ เทลงไปเลย มาใส่ทีหลัง ทีเด็ดครับวันนี้ นี่แหละ แต่จริงก็หอมแล้วนะ <laughs> หอมครับ หอม หอมจริง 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 น้ำเดือดแล้วครับทุกคน ท่วมเส้นแล้วกัน คุณดูไม่เห็นหรอก อันนี้คือน้ำเปล่านะครับ ผมไม่ได้ใส่อันนี้ ผมไม่ได้ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ ลองแล้ว อร่อยจริง แต่ว่ารอบนี้เรามาลองใส่อันนี้ดูครับ <coughs> แต่กลิ่นมันทำให้ไอ อันนี้คือกำลังเย็นๆอยู่นะครับ ไม่ได้อุ่นไม่ได้อะไรนะ จากนั้นก็ปิดฝาครับ อุ๊ย ร้อน <laughs> จากนั้นก็ปิดฝาครับ โอ้ย ร้อน <laughs> โอเค ปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้คือแบบว่าแช่ไว้นานพอสมควรเลยครับ โอเค เอาละ เดี๋ยว ผมยังไม่เคยลองชิมแบบไอ้นี่เลยนะ แบบยังไม่ใส่ซอสหม่าล่าอะไรเงี้ย เฮ้ย เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยอะ นี่มันก๋วยเตี๋ยวนี่หว่า นี่มันก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับผม อ่ะ เอามาใส่หม่าล่ากันนะครับ แล้วก็คนๆ อาจจะกินท่าพิสดารนิดนึงนะครับ ชันเข่ากินอย่างนี้เลย อันนี้มันเริ่มเย็นแล้วครับ มันต้องกินแบบร้อนๆนะ มันถึงจะแบบเข้าถึงรสชาตินิดนึงนะครับผม แต่แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อื้อหือ มันอร่อยนะครับ แต่ปัญหาคือมันกระเด็นใส่เสื้อ ลองซดน้ำดู ว้าว เส้นเหนียวนุ่มโอเค รสชาติน้ำซุปเข้มข้นอร่อยนะครับ ถึงแม้จะแบบว่าไม่ได้ใส่แบบพวกไอ้เครื่องอื่นๆนะ มันก็ยังอร่อยอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนความชาเนี่ย มันมีนิดเดียว แต่ว่ามันก็รู้สึกได้นะครับ ว่ามันชาจริงๆ มันเหมือนกินหม่าล่าจริงๆนะครับ บอกเลยว่านี่เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ สำหรับผมนะ ถ้า 7 เนี่ยคือธรรมดา อาจจะเริ่มชอบนะครับ แต่ว่าถ้า 7 ขึ้นเนี่ย อันเนี้ยไม่เริ่มชอบแล้ว ถ้วยนี้ผมให้ประมาณ 7.5 ครับ มันอร่อยจริงๆนะครับ ปากชาลิ้นชา รู้สึกนะ ไม่ใช่ว่ามันแบบไม่รู้สึกนะ ก็นิดนึงครับ แบบว่าพอกินได้พออร่อยอะไรเงี้ย โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ซิมิ อยากให้มันมีขายอยู่ในไทยมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม